Double Zeta Enhance นะ จัดไป มีขออยู่เออ อัดเราต้องสี Tryon Three ด้วย เนี่ย สีล่อตีน อืม จัดไปครับ Double Zeta Enhance อย่าห้าวนะอย่าห้าว อืมมันเป็นห้าวแต่มันต้องเป็น Tryon Three Double Zeta Enhance คำขอมานะครับผมมาของอะไรนะ ของอายาเมะเนาะอ่าโอเค จัดไป เดี๋ยวได้เห็นความกาวภาคสอง <laughs> สีมันก็กาวแล้ว อืมเนี่ย เด่นเป็นสง่า
チーム編成に合わせて最終準備をどうぞ。
มันต้องแพ้สิ <laughs> ไม่ใช่ว่ากูโยนอีกรอบเสือกชนะอีกซะ
いざ戦場へ。
<laughs> ไม่ได้มันต้องแพ้ เออมันต้องแพ้ ห้ามชนะเด็ดขาดอืมไม่ได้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 
ほらほら、出撃の時間だよ。気をつけていってらっしゃい。
จับไป เรามาจากจักรวาลบิวไฟเตอร์ อืม
じゃあ作戦開始。
นี่สีเด่นเป็นสง่ามาก ไอ้ผิดทาง <laughs> ไม่ได้เล่นตัวชาร์จปืนตั้งนาน ยังไปผิดทาง นายกำลังหลงทางอยู่ เขาเห็นเราแล้ว อืม เมื่อไรกูยิงเพื่อนมึงก็ได้ ไม่โดนเสียดายวะ <laughs>
中継地点制圧したよ。
นี่ <laughs>
まだまだ戦闘に問題ないダメージだね。
เป็นไรอ่ะชินจู ชินจูเป็นอะไร นายเป็นอะไรของนาย
さんには
นี่
この機体がしっくりくる。
นี่
味方が敵のモビル
นี่
敵のモビルスーツを撃破。
เอออย่าดูถูกพลังแห่ง Tryon Three เจอเจอเย็นจูก็มูก มาทำไมวะ เมย์ว่าแล้วหนึ่งหนึ่งเราไม่เคยแพ้ใคร
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เออชินจูกูไปเลย เอ้ยอืม บึ้ม มิไซ มิไซมิไซมิไซ ปิ้วอืม
味方が敵のモビルスーツを撃破。結構ダメージ上がってるよ。
นี่ ไปเลย อืม
味方が敵のモビルスーツを撃破。
อืม บูลลี่เขาอ่ะแหม หุ่น meta ก็ meta เหอะ เนี่ย meta ไม่สำคัญสำหรับเราอยู่แล้ว
中継地点。
ฝีมือผู้เล่นล้วนๆ เขามาอีกแล้ว ปิ้ว ไล่หลัง
モビルスーツのもう限界だよ。
โอ้ไล่เลยไล่เลยไล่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 เราเร็วมากอืม
中継地点
เออ
制圧したよ。
นั่นไงโดนจนได้อืม อะไรอะ มาอีกเปล่า อ้าวอินเจคคุณ เรียบร้อย อินเจคคุณโดนมึงโดน แป๊บนึง เฮ้ยดาบไมน็อกสกี้ซอสมึมตายคาที่ เออชีวิตโคตรดี ไอ้บ้า ชินันจูกระจอกมาก เออ อืม อ่ะ เออ อย่ามาดูถูกทั้งทีของเออ เออ ซาไคมิตาโตะเลย
すべての場所と方法を選択してね。
เออกล่าวไว้ โอเคเราจะเกิดฐาน B นะเออมีคนไล่ตามเพื่อนเราอยู่ อืม เชียนจูนี่ว่าเอ้ยเกิดฐาน B ไม่ทันแล้วต้องเกิดฐานใหญ่แทน นิวปะทะชินันจู นิวถอย เออ
味方がやられたよ。
ไหนมันอยู่ไหนนั่นไง ปิ้ว ฉันมาอีกแล้ววันนี้ เฮ้ย เออโดนเคาน์เตอร์ <laughs> ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย เออ ไอ้ห่านิวแพ้ ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดการให้ อืม
まだまだ戦いに問題ないわね。
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้มันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่หนึ่งหนึ่งละ
敵が制圧。
ไปกัน แหมหุ่นเหลืองไม่สนใจนี่เอาใหญ่เลยนะ <laughs> อืม มันจะเอาใช่ไหม
中継地点敵が制圧。今のところ、こっちが優勢だね。
รอกระสุนหมดละ บึ้ม อืมอืม
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เฮ้ยบึ้มไม่โดน <laughs> โอ้โหบีมันนำเฉียดไปนิดเดียว เอาเหลืองนี่อ่ะปิ้ว เหลืองไม่ถอยเลย ไม่ออกอะเหลือง ออกมาหน่อยนะ ออกมาหน่อยนะ เหลืองเขาไม่กล้ามา ไม่รู้ว่าคนเดิมหรือเปล่าเหมือนเห็นชินันจูสองตัวตัวดำล้วนๆกับตัวมีดำแดง เลยไม่รู้ว่ามีสองตัวหรือเปล่า
作戦残り
หรือไม่อาจจะมองสีผิดไงอืม
拠点の重要度が上昇したよ。
โอ้โหบีเป็นนำแม่งเลงไปเลยอะ เนี่ยเนี่ย
がやられたよ。
อืมตายอีกแล้ว <laughs> ตายด้วยคนเดิมสามครั้งซ้อน
じゃあ
เออ ใหญ่จู่ๆชินันจูก็โดนบูลลี่อ่ะคุ้มกันให้อืม อืม
味方が敵のモビルスーツを撃破。
มิสไซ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 ตายครับ <laughs> พลังแห่ง Tryon Three มันแรงจริง อืม เทียนจูก็เกิดมาอีกแล้ว ไม่จะโดนอีกไหมเนี่ย เฮ้ยดาวไปนกที่ซอสบึ้มตายอีกแล้ว <laughs> สี่ศพด้วยคนคนเดียว เออชีวิตเดียวเลยนะ ไอ้สองชีวิตเสีย
油断しないでね。
ยูนิคอร์นก็ถูกสร้างเพื่อเสริมดับเบิลเซต้านี่เอง <laughs> ยูนิคอร์นเปิดดับเบิลเซต้าตามรับรองครับผมชนะแน่นอนนี่ <laughs> เฮ้ย บึ้มไม่โดน ปิ้ว นี่ <laughs> เอาเข้ามาอีกแล้วโอ้โหแม่งหักดาบมาก่อนเลยนะมึง โดนแล้วครับโดนลงไปแล้ว <laughs> ปิ้ว ปิ้วไม่ตายว่ะอืมเซ็งอ่ะไม่ตายอ่ะเขาไม่ตายอ่ะเอาไงเนี่ย เขี่ยกระบาลทุกทีดีป่ะ <laughs> เฮ้ยไม่ต้องกี้ซอสบึ้มไม่โดน อือนี่
味方が敵のもの作戦時間終了。
โอ้โหดวิ่งโหดมากน้ำซิต้ากู <laughs> เออ
すごい、圧勝だよ。
อะไรอ่ะ <laughs> มีเดียง Tryon ทรี อืม เอามีตัวเดียวสรุปมีตัวเดียวเอากดได้มึงเลย <laughs> เออ ที่สามสอยไปหกศพได้สี่สี่ศพเป็นชินันจู <laughs> โอ้โห แม่
今回の戦闘報酬だよ。
ไม่ว่าดาบมันจะเบาแค่ไหนก็เป็นชินันจูตายได้ เพราะชินันจูตัวมันบางไงล่ะโอ้ยสุดยอด แหมแหม
お疲れ様です。
<laughs> ตัวหาเลยมั้ย
いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。